ก็กราบสวัสดีครับวันนี้ผมเด็กชายโรอินยา จะมาสอนลง ENB นะครับ หรือว่าเรียกว่า Reshade อืมผมจะมาสอนลงนะครับ ก็คือง่ายๆเลย เดี๋ยวผมจะให้จะให้นี่ไปนะ ลิงก์ไว้ใต้ไว้ใต้เนี่ย ใต้ YouTube เนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ให้ เดี๋ยวผมโหลดก่อนปึ๊บพอโหลดท่านโหลดมาแล้วใช่ไหมอันนี้ผมโหลดมาแล้วนะ แต่ผมออกไปก่อนช่างมัน พอผมโหลดมาเสร็จปุ๊บเข้าทางนี้เลยปึ๊บนี่ เข้ามาทางนี้ใช่ไหมก็คือถ้าถ้าแบบเอาฉบับง่ายๆนะผมจะสอนแบบฉบับง่ายๆเลย ไม่ต้องยุ่งยากอะไร เราเปิดตัวเกมเลย นี่อ่ะไฟล์ไฟล์คุณอยู่ที่ไหนนะครับ ถ้าแนะนำนะก็คือให้หาตรงนี้ นี่เบาเบามาตรงนี้นี่เห็นไหมเราจะเห็นเลยว่าเราเล่นตัวเกมอยู่ตรงไหน ไฟล์เราอยู่ตรงไหนนึกออกปะประมาณนั้นอ่ะพอเราเปิดมาปุ๊บเราเปิดอันนี้มาเลยเราจะแตกก่อนก็ได้นะ แตกไฟล์อ่ะแล้วถ้าเราไม่แตกไฟล์ก็นี่กดเข้าไปสุดท้ายก็ต้องกดเข้าไปอยู่ดีนะ ReShade นี่ปุ๊บเราก๊อปเลยก๊อปวางเลยง่ายๆอ่ะก๊อปวางไปเลยปุ๊บพอเราวางแล้วใช่ไหมเสร็จแค่นี้ครับไม่มีอะไรมากเลย แค่นี้มีแค่นี้เองโอเคแล้วก็เนี่ยเข้าเกมไปไม่มีอะไรยากเลยนะครับ ผมบอกเลย ที่ใครบอกว่ายากยากยากไม่มียาก ง่ายจัดเลยผมบอกให้เห็นปะแล้วมันก็จะมีให้ขึ้นมาไหนปะ ReShade เนี่ย สี่จุดเก้าจุดศูนย์ เนี่ยอ่าเราก็รอเลย ก็คือตอนเนี้ยมันมันเราได้ลง ENB ติดแล้วนะเนี่ยถ้ามันขึ้นมาอย่างเงี้ยแสดงว่าเราลงเอ้ยเราลง ReShade ติดไปแล้วนะ เป็นของเซิร์ฟเวอร์ Secret Town นะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ Secret Town ขอให้ทุกคนสนุกกับเมืองของเราและปฏิบัติตามกฎด้วยนะคะ
สามารถใช้ได้ทุกคน สามารถใช้ได้ทุกคนในในเซิร์ฟนะครับ ยกเว้น เอ็ม บี นะ เอ็ม บี ใช้ไม่ได้นะ อ่าโอเค ผมก็เข้ามาแล้ว อ่าพอเราเข้าเสร็จปุ๊บเรากดนี่เลย เอฟ สิบสอง แล้วก็ผมหาหานี่ก่อน โอเค เดี๋ยวผมไปยืนตรงนู้นดีกว่า จะได้เห็น จะได้รู้ ว่าความแตกข้อแตกต่างมันแต่ละอย่าง เอ้ากดถ่ายรูปอีก อ่า ข้อแตกต่างมันแต่ละอย่างนะครับ ถ้าคุณอยากรู้ว่าไอ้พวกเนี้ยมันมีไว้ทำอะไรใช่ไหมครับ ติ๊กที่อันเลย เห็นไหมติ๊กที่อันเลย แล้วเราแบบเอาไปปรับใช้กันเอาเองเลยนะ เราปรับใช้ข้างหน้าอันนี้ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกผมก็ติ๊กทีละอันเนี่ย อาศัยติ๊กติ๊กทีละอันเอา ส่วนมากเมทีเมทีเขาปรับมาอยู่แล้วนะ เห็นป่ะเราก็ติ๊กไปเราอยากได้อะไรอ่ะ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันได้หลายอย่างนะครับ จะเอาเป็นภาพขาวดำไว้ถ่ายนู่นถ่ายนี่ก็ได้นะ มันไม่ได้แบบ มันได้หมดอะ ReShade เนี้ยมันใช้มันใช้ได้หมดเลยอะเห็นปะ มันเราก็ไปปรับใช้เอา มันไม่มีอะไรยุ่งยากเลยครับ ง่าย เห็นปะ มันก็เราก็ไปปรับใช้เอา ถ้าเกิดว่าเราอยากปิดนะ อ่ะเราอยากปิด แต่หรือว่าหรือว่าเราชอบแค่สามอันเนี้ย เนี่ยเราเลือกได้เลยว่าเราชอบแบบไหน เราจะมีเงาไหม ถ้าเงาชัดเราก็อย่างนี้ เอาแค่เงาอย่างเดียวก็ได้ อันนี้ภาพ ภาพสว่าง เห็นปะนี่ก็จะภาพภาพคมชัด และอันนี้ก็จะเป็นเนี่ย เห็นปะถนนจะเป็นเงาแบบนี้ ไม่มีอะไรยากเลยครับ อาร์ ReShade นะ เนี่ย อ่าเดี๋ยวผมเอารถคันนี้ออกมาดีกว่า เอานี่กันซีวิกแล้วกันขวัญใจวัยรุ่นนะเห็นปะ ทำมันทำให้สีรถเราอะเข้มขึ้นด้วยนะ ผมบอกก่อน มันเป็น อี เอ็น บี ที่แบบ เห็นปะมันก็จะมีเงา มีมิติขึ้น เนี่ย มันก็คือมันก็จะเป็น อี เอ็น บี เนี่ย เห็นปะ เนี่ย เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าเราจะเอาอันไหน ไม่เอาอันไหน เรา แล้วแต่เราเลยเอาไปปรับใช้กันได้ครับ รถจะสวยไม่สวยก็ เนี่ยเห็นปะ เราชอบแบบไหนมัน ความชอบคนเรามันไม่เหมือนกันนะ ผมพูดตรงๆ ผมเองก็ไม่เหมือนใคร ผมชอบไม่เหมือนใครด้วย แล้วคนอื่นก็ไม่ค่อยจะเหมือนผมด้วย ผมก็ลงไปเรื่อยอะ แต่เนี้ยคือ อี เอ็น บี ที่แบบ สามารถใช้ได้นะครับ ของเซิร์ฟเวอร์นะ ของเซิร์ฟเวอร์เรานะ เซิร์ฟเวอร์ Secret Town นะครับ ใครที่แบบว่า พี่พี่มี อี เอ็น บี ไหม มีนู่นไหม มีนี่ไหมนี่ ผมจัดการมาให้แล้ว ลงง่ายๆ แป๊บเดียว เอาลิงก์ใต้ ใต้ ใต้โพสต์ผมอะ เอ้ย ไม่ใช่ใต้โพสต์เดี๋ยวเอาลิงก์ใต้ YouTube ผมอะ มันอยู่ใต้ YouTube อะ เอาลิงก์เนี้ย กดเข้าไปแล้วดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บจะแตกไฟล์ก็ได้หรือไม่แตกไฟล์ก็ได้เข้าไปอย่างที่ผมบอกก็ได้ ง่ายนิดเดียวครับ นี่ผมบอกเลยว่าโคตรง่ายนะ เราก็จริงๆอ่ะมันอยู่มันอยู่ที่เราเว้ยว่าเราอ่ะชอบแบบไหน เราสามารถปรับได้เพิ่มเห็นปะมันก็ปรับได้อะไรได้หมด มันจะมีความมิติแบบไหนอะไรยังไงอ่ะเราเราเราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้หมดทุกอย่างนะครับ ไม่จำเป็นต้องตามผมคนเดียวก็ได้ ตามตามเราอ่ะใครอยากรู้ว่ายังไงอะไรยังไงอ่ะ ผมก็แนะนำเลยว่า ทำตามใจตัวเองดีที่สุดนะครับ มันเป็น ReShade นะครับ สามารถลงได้ทั้งทั้งเซิร์ฟอะใครจะลงก็ลงได้อะ แถมมันมันมันไม่ได้แบบกินเฟรมอะไรขนาดนั้นนะ เฟรมผมเนี่ยปะก็ยังวิ่งอยู่เก้าสิบก็ปกติว่ามันก็ มันไม่ได้มันมันมันแบบเขาเรียกว่าอะไรอะคอมกากก็สามารถเล่นได้อะนึกออกปะ ไม่จำเป็นต้องคอมแรงคอมดีอะไรเงี้ยมันเล่นได้หมดครับ จะคอมกากคอมแรงคอมอะไรมันเล่นได้หมด เพราะว่ามันก็ อี เอ็น บี นี่ทำมาก็สำหรับแบบ คนที่แบบ อารมณ์นั้นอะอารมณ์แบบ low ปรับแบบ low low อะไรเงี้ยแต่ผมว่าเนี่ยกราฟิกมันก็เยอะแล้วนะ สำหรับผมอะผมมองว่ากราฟิกมันก็เยอะแล้วนะมันไม่ใช่แค่นี้นะ กราฟิกเราอะผมว่ามันก็เยอะแล้วนะ แป๊บนึงเดี๋ยวผมไอ้นี่ให้ แป๊บนึงผมก็แป๊บนึงผมดูก่อน อ่ะกระโดดร่มเดี๋ยวผมก็ลองกระโดดร่มให้ ทางไหนวะโอเคโดดไปทางนู้นแล้วกัน อ่ะผมจะได้รู้เลยว่ายังไง สีมันก็จะมีความชัดขึ้นมีความสว่างขึ้นนะครับ มันก็จะแบบไอ้นี่ขึ้น smooth ขึ้น เราชอบแบบไหนเราก็เลือกไปเลย เราชอบอะนะเราคนเล่นอะ หรือว่าเราจะมาปรับตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย เราจะมาปรับตรงนี้ก็ได้นะเห็นปะ เราปรับได้หมดนะ very high เห็นว่ามันมันเห็นได้ชัดดูตรงร่มนะ ดูตรงร่มไว้ maximum อ๋ออ่ะดู very high นะ มันก็ถามว่ามันสวยไหมมันสวยนะ สวยด้วยผมบอกให้ว่ามันสวยด้วยสำหรับคนแบบ รู้แหละผมว่าเป็นหนึ่งในนั้นแหละตอนที่ผมเล่นเก่าๆผมก็อยากได้ อี เอ็น บี สวยๆเอามาเล่น อี เอ็น บี แต่เซิร์ฟเวอร์เรามันล็อกไฟล์ไงไม่ให้แก้ไขไงเราจะให้ดาวน์โหลดไฟล์ได้ บางบางอย่างนะครับไฟล์บางไฟล์เราให้เล่นได้ไฟล์บางไฟล์เราก็ไม่ให้เล่นไม่ได้นะ แต่อันเนี้ยเป็นหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนขี้เกียจแบบมานั่งรอแอดมินเขาอนุญาตไฟล์ให้ให้นะครับ ก็จัดไปเลยครับก็สวัสดีครับมันก็มีเท่านี้แหละเดี๋ยวมีอะไรมี อี เอ็น บี ตัวไหนตัวไหนผมมีเดี๋ยวเดี๋ยวผมลงให้ดูก็ได้ โอเคก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ